สวัสดีครับตีนะครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่ที่สั่งแบงค์10 บาทมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
โทษทีครับพอดีติดลูกค้าหลายรายตอนนี้ออกอากาศอยู่ในช่อง TikTok YouTube Facebook อะครับเอาแบงค์10
ค่ะ
บาทนะครับ3ใบ
ค่ะ
3ใบที่เป็น120 ปีนะครับกระทรวงการคลังนะครับ
ค่ะ
ใบละ105ใบละ50ครับพูดผิด3ใบก็150แล้วก็1ใบนะครับแบงค์10 บาททรงม้าธรรมดานะครับ
ค่ะ
ทรงม้าธรรมดาใบละ40 บาทครับใบเดียวก็
ค่ะ
40แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับ
ค่ะ
เก็บปลายทางหนึ่งค่าส่ง100นะครับ
ค่ะ
รวมเป็นนะครับเวลาไปรษณีย์จะไปส่งที่หน้าบ้านนะครับเขาจะเก็บเงินอยู่ที่290 บาทนะครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวดีขอที่อยู่เลยครับ ครับ ครับครับ ส่งไปรษณีย์ครับส่งทางไหนครับไม่ใช่ส่งไปรษณีย์ผู้ผิดที่อยู่ครับบ้านเลขที่เบอร์โทรอย่างเงี้ยครับ ครับนามสกุลอะไรนะฮะ ครับ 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 ตำบลศรีสุขใช่ไหมครับ ครับ แก้งสนาม นาว จังหวัดครับนางครับครับผม ครับสนามนางครับ นครราชสีมานะครับ รหัสไปรษณีย์ครับ ครับออเดอร์เนี่ยออกอากาศอยู่นะครับก็คือเดี๋ยวพอวางสายไปเนี่ยก็เข้าไปดูในช่อง TikTok YouTube ได้เลยนะครับ TikTok YouTube Facebook ก็จะอยู่ในรายการอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นแบงค์10 บาท3ใบแบบ120 ปีกระทรวงการคลังแล้วก็แบบ1ใบนะครับ แบบรุ่นธรรมดารุ่นเดิมนะครับก็เป็นยอดปลายทางอยู่ที่290 บาทครับผม ครับขอบ เดี๋ยวตีออกของให้วันนี้เลยครับ 2 วันน่าจะถึงครับผม ครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ พี่สาครนะครับ สั่งมานะครับสำหรับแบงค์10 บาทเดี๋ยวตีให้เพื่อนๆดูนะ หน้าตาเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่เลยแบบธรรมดานะครับ นี่ก็คือแบบธรรมดาใบละ 40 บาทนะครับ แบบธรรมดานี่ก็คือใบละ 40 บาทนะครับ นี่ครับ ก็โทรมาสั่งกันแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็โทรมาสั่งนะครับเดี๋ยวก็จดที่อยู่แบบนี้ แล้วก็ส่งให้เพื่อนสั่งแบบนี้มาทั้งหมดนะครับ1ใบนะครับ ใบละ 40 นะครับ แล้วก็สั่งมาแบบ 120 ปีกระทรวงการคลังนี่ครับ1ใบ 2 ใบนะครับ 3 ใบนะครับ แบบนี้เลย4ใบนะครับ 3 6 3 7 120 ปีกระทรวงการคลังครบครับ 1 2 3 4 ใบนะครับ นี่เลยครับ พูดผิด 3 ใบครับขออภัยครับ สั่งมาทั้งหมด3ใบ 1 2 3 ใบโอเค สวยงามนะครับ แบงค์นะครับ120 ปีกระทรวงการคลังนะครับ จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆทุกคลิปที่เพื่อนๆโทรสั่งนะครับ ทุกคลิปที่เพื่อนๆโทรสั่งก็จะได้ออกอากาศแบบนี้เลยนะครับ ของก็จะส่งกันตามนี้เลยนะครับ ทั้งหมด4ใบนะครับถ้าเพื่อนๆโอนค่าส่งจะอยู่ที่59แต่ถ้าเป็นแบบปลายทางค่าจัดส่งจะอยู่ที่100 บาทนะครับ จะมีค่าธนาณัติของทางไปรษณีย์เขาด้วยนะครับก็เป็นว่าเพื่อนๆที่สนใจนะครับแบงค์10 บาททรงม้านะครับ ไม่ผ่านใช้ แบบนี้นะครับ สั่งกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยครับ